สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวธนบัตรเก่าเก็บนะครับอยู่ใน กระจกที่เก็บไว้อย่างดีนะครับ ของกัลยาณมิตรนะครับของคุณบีนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งก็ได้ขออนุญาตเขา ถ่ายทำรีวิวนะครับเพื่อมาฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าก็เก็บไว้นานมากเลยเดี๋ยว มาดูกันนะครับค่อยๆไล่เรียงไปว่ามีแบงค์อะไรบ้าง นะครับ นี้ก็เป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทนะครับ เยอะเลยนะแถวแรกนะครับค่อยๆดูไปนะครับ หนึ่งพัน บาทเก่ามาก นี่เป็นธนบัตรหนึ่งบาท นะครับซึ่งเจ้าของเก็บสะสมมานาน ครับ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นแบงค์แบงค์ร้อย นะครับ แบงค์หนึ่งบาท มาส่วนส่วนแถวนี้ แถวนี้เป็นแบงค์ร้อยอันนี้รุ่นที่เราพบเห็นช้างแดง อันนี้เป็นรุ่นเรือสุพรรณหงส์นะครับ ร้อย อันนี้ก็แบงค์ร้อยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ มาดูแถวถัดมานะครับอันนี้เป็นแบงค์หกสิบเป็นบัตรธนาคารนะครับ อันนี้เป็นแบงค์พัน นะครับด้านหลังเป็น ราชินีกับในหลวง นี่เป็นแบงค์ห้าร้อย อันนี้เป็นรุ่นรุ่นหายากรุ่นหนึ่ง นะครับ ฮะ อันนี้เป็นแบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าสิบ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบงค์พลาสติกนะครับเป็นหายากอีกรุ่นหนึ่งครับที่ นักสะสมหลายท่านตามหาอยู่ ราคาแบงค์ห้าสิบรุ่นนี้ก็เห็นวางขายกันอยู่ที่สามร้อย แบงค์ห้าบาทนะครับแบงค์ห้าบาท นะครับก็จะมีอยู่หลายรุ่น แบงค์ห้าสิบ
งอหรือตัวเลยไง
อันนี้เป็นแบงค์สิบรุ่นเก่า อันนี้เป็นนาคราชแบงค์ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบตากสิน ธนบัตรหลวงพ่อคูณก็มี ห้าบาท อันนี้ก็เป็น แบงค์ยี่สิบ
ส่ง หนูส่งไม่ได้ละไม่ได้ทำละเครื่องเสีย ต้องไปทับทานเลยน้องสาว ร้าน ลองถามดูดีกว่าเนาะร้านถ่ายรูปแบบกิจการอาร์ต
ส่วนนี้อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ นี่ครับดู โต๊ะตัวใหญ่เก็บได้เยอะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบีไว้ณที่นี้นะครับ ที่ได้ อนุญาตให้นำมาเผยแพร่กับเพื่อนๆ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ